ไทยภักดีสะกิดกลุ่มเรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญ ถามความเห็นประชาชนส่วนใหญ่หรือยัง นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม และหฤทัยม่วงบุญศรี แกนนำกลุ่มไทยภักดี แถลงข่าวไทยภักดีคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญ ภายใต้แฮชแท็กถามประชาชนหรือยัง ที่เดอะสตรีทรัชดา นายแพทย์วรงค์กล่าวว่า รัฐธรรมนูญไม่ใช่ปัญหา แต่นักการเมืองเป็นปัญหาของสังคม ดังนั้นกลุ่มไทยภักดีจะเป็นองค์กรกลางในการรวบรวมประชาชน ที่มีแนวคิดคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยมีหลักยึด ห้า ข้อคือ หนึ่ง รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านประชามติด้วยคะแนนถึง สิบหกจุดแปด ล้านเสียง ส่วนประชาชนที่คัดค้านมีเพียง สิบจุดห้า ล้านเสียงเท่านั้น จึงอยากถามนักการเมืองที่บอกว่าเป็นนักประชาธิปไตยว่าตามหลักการต้องฟังเสียงประชาชน แต่วันนี้จะแก้ไขได้ถามประชาชนหรือยัง สอง ประชาชนยังอดอยาก ซึ่งกรณีกองทัพเรือจะซื้อเรือแบบผ่อนส่งเพื่อดูแลผลประโยชน์ทางทะเล ฝ่ายการเมืองยังปฏิเสธโดยอ้างเรื่องนี้ แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องใช้งบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท สาม การที่สวมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี เป็นผลพวงจากประชามติเช่นกัน และทางกลุ่มถือว่าเป็นความไร้เดียงสาของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เพราะตนเชื่อว่ายังไงสวก็ต้องลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคการเมือง ที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ และไม่มีสวคนไหนที่จะฝืนมติของประชาชน และอีก สาม ปีก็จะหมดวาระ ก่อนจะมีสวชุดใหม่ที่มาจากกลุ่มอาชีพ สี่ กลุ่มไทยภักดีกังวลว่าจะมีนักการเมืองบางกลุ่มอภิปรายในสภาแบบยั่วยุและถือโอกาสนี้ใช้เวทีสภาในการปลุกระดมประชาชน ในการที่จะอภิปรายนำสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งว่าด้วยความเป็นรัฐเดียว เพราะพวกนี้มีแนวคิดในการแบ่งแยกประเทศไทย รวมถึงหมวดสอง คือหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ เชื่อว่ามีพรรคการเมืองที่มีแนวคิดในการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลัง ห้า แนวคิดของพรรคการเมืองต่างๆ ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น ไม่มีสิ่งใดเป็นประโยชน์ต่อประชาชน แต่เป็นประโยชน์ของนักการเมืองเท่านั้น โดยกลุ่มไทยภักดีเตรียมรวบรวมรายชื่อประชาชนให้มากกว่า ห้าหมื่น รายชื่อ เพื่อส่งประธานวุฒิสภา และสภาผู้แทนราษฎร ให้เห็นว่าประชาชนไม่เห็นด้วย และถามประชาชนหรือยัง ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ พร้อมแสดงแพลตฟอร์มในการรวบรวมรายชื่อคัดค้านรัฐธรรมนูญของกลุ่ม ซึ่งลงชื่อได้ผ่าน คิว อาร์ Code แชร์ผ่าน ไลน์ Twitter และ Facebook ได้ รวมถึงลิงก์ใน Google Forms และเปิดคลิปเชิญชวนประชาชนร่วมลงชื่อ โดยนายแพทย์วรงค์เป็นผู้ลงชื่อเป็นคนแรก นอกจากนั้น นายแพทย์วรงค์ยืนยันว่ากระแสคัดค้านแรง ทางกลุ่มจะทำให้เร็วที่สุด ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือน โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไป จะรณรงค์ทั่วประเทศ เริ่มจากจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยจะจัดเสวนาในห้องประชุม หรือสถานที่ปิด และถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมยืนยันว่าไม่มีการจัดม็อบชนม็อบแน่นอน เพราะทางกลุ่มเน้นใช้ fact สู้กับ fake หรือใช้ความจริงสู้กับความเท็จ และยึดถือกรอบของกฎหมาย